ระวัง เลือด เห็นหรือเปล่าว่านางกระโดดได้สูงขนาดไหน
นางเป็นอะไรกันแน่
นางฆ่าผนึกในการโจมตีได้ไง
ก็นางก็เป็นผนึกเหมือนกัน
ผนึกของจูเลเทน เดอ เลือด เลือด เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหมอ้า ขอบคุณนะ ฉันยังมีชีวิตอยู่ อย่าเข้าใจผิดไป ข้าบอกเจ้าแล้วว่าผนึกจะคลั่งเมื่อสูญเสียผู้เป็นเจ้านาย ขนาดเป็นผนึกที่อ่อนแอก็ยังเป็นแบบนี้ ลองคิดดูว่าถ้าข้าจิตใจแหลกสลายไปจะเป็นยังไง ไม่ว่ายังไงข้าก็ต้องขอบคุณเจ้า <laughs> เป็นเจ้านายที่น่าสมเพชจริงๆ เปลี่ยนถ่ายให้ถูกต้องยังทำไม่ได้ Dragon Lady ตอนที่สี่ อยู่นี่เอง ต่อจากนี้จะยังไงต่อ อะไร เจ้าคิดว่าขุนนางศักดินาจะทำยังไง ถ้าบุตรชาย ทหาร และผนึกของตนถูกสังหาร แต่ข้าไม่ได้ฆ่าทหารของพวกมันสักหน่อย และถ้าพวกมันเป็นแค่กองทัพขุนนางพื้นเมือง ข้าก็สามารถจัดการกับพวกมันได้ในนาทีเดียว ข้าไม่ได้ถามว่าเจ้าฆ่าพวกมันได้เร็วขนาดไหน งั้นเจ้าคิดว่าข้าจะฆ่าพวกมันได้ช้างั้นหรอ เจ้าโหดร้ายกว่าที่ข้าคิดเอาไว้ ลองคิดดูว่าถ้าหากเจ้าทำลายทั้งกองทัพของขุนนาง กองทัพที่แข็งแกร่งกว่าก็จะถูกส่งมาแทน กองทัพของอาณาจักรใกล้เคียง หรือกองทัพของกษัตริย์ก็อาจจะมาก็ได้ หืม บุตรชายของขุนนางหมู่บ้านเล็กๆ ราวกับขุนนางก็คือขุนนาง อืม ถ้าเป็นกองทัพอาณาจักรมาคงใช้เวลาสักสองวัน ไม่ อย่าฆ่าใครอีกเลย หืม แค่เพราะว่าเราต่ำต้อยกว่าและไร้พลัง ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเราไม่มีความหมาย ไม่มีใครที่สมควรได้รับความตาย งั้นเจ้าทำไมไม่บอกเจ้าหัวหมูนั่น ตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่ ไหนท่านผู้อ่อนแอและไร้พลังเอ๋ย เจ้าต้องการให้ข้าทำอะไร อืม ข้าจะไปอธิบายเหตุการณ์แล้วขออภัยโทษ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> อธิบายว่าอะไร อธิบายว่าเราฆ่าบุตรชายของท่าน แล้วขออภัยนะหรอ เป็นเจ้า เจ้าจะยกโทษให้หรือเปล่า แต่ว่า เจ้าไม่มีทางรู้หากเจ้าไม่ลอง ข้าจะลอง <laughs> พวกเจ้าเสพยาแบบเดียวกันเหรอ มันช่วยไม่ได้ แต่ข้าสามารถทำให้พวกเขาเข้าใจได้ ว่าเหตุใดไม่เกิดการเปลี่ยนถ่าย เหตุใดถึงเกิดการต่อสู้ ข้าอธิบายต่อพวกเขาได้ คงจะดีกว่าถ้าข้าไปแทนจูลิเทน มีอะไร ขอโทษ หวังว่าข้าจะไม่รบกวนเจ้า มีเรื่องอะไร พี่สตีออนกลับมาแล้ว อะไรนะ กลับมาแล้วหรอ อืม ข้าคิดว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดี หัวของเขายังอยู่หรือเปล่า แน่นอนอยู่แล้ว แขนกับขาล่ะ ทุกอย่างอยู่ครบ ท่านหลอดบอกว่าต้องการให้พวกเจ้าไปขอโทษด้วยตัวเอง จริงเหรอ ข้ารู้ว่าท่านทำได้ ฮะ ไปขอโทษ ต้องเป็นคนที่บ้าขนาดไหนที่ยอมรับคำขอโทษจากคนที่ฆ่าบุตรชายตัวเอง ทำไมเจ้าถึงมองโลกในแง่ร้าย หรือเจ้าเห็นว่ามนุษย์ย่ำแย่ลงกว่าเมื่อหลายพันปีที่แล้ว แล้วแต่เจ้าจะคิด ข้าจะไม่ นี่ คาเนเลียน ช่วยข้าสักครั้งได้ไหม เฮ้ย ก็ได้ ก็เป็นคำสั่งของผู้ที่เป็นนายนี่นา นายท่าน พวกมันออกเดินทางมาแล้วครับ จ๊อก ลันเซอร์ แคทเทโล ขุนนาง เตรียมดาบดีๆเอาไว้ให้แขกจากแดนไกล ถลกหนังของพวกมันก่อนที่จะฆ่าทิ้ง โปรดติดตามตอนต่อไป